สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน ที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ อี พี นี้ก็จะย่อยมาจาก อี พี เล็กเลยครับเด้อ นี่เป็นลักที่สามครับ เป็นหมาย หมายนี้ผมจะเคยมาเท่าหนึ่งแล้วครับ พาบักเพชรนครมากระไดไปตัวหนึ่งครับ ลงมาตัวเลนคูมาแล้วนะครับ หมายเดียวกันมาจับต้นนี้แล้วครับนี่ตัวนั้นก็ได้ จับต้นนี้กับโบปากโบยังผัดน้ำที่ลงลงมาครับเลนคูมาแล้วครับ วันนี้ผมไปพาบัก บักเพชรนครครับ มาลงดินอยู่นี่แล้วครับจะมาลงหมอเก่า ดินซ้ำเดียดฮอดครับ เพราะว่ามันสวายแล้วครับแต่เย็นก็สูงแล้วครับ มากันนั้นแล้ว เบิ่งบรรยากาศไม้ตัวเก่าผมครับ ให้เบิ่งครับสภาพไม้ มีนกขันด้วยครับ มาเมื่อกี้ครับ ผมจอดรถอยู่ทางภูครับ จอดรถอยู่ทางโซนเสื่องมาทางป่าขันอยู่ในป่ายางนะครับ แล้วก็กับโซนทางนี้ครับ เมื่อนั้นมีนกเสียงกลางตัวหนึ่งเสียงเหมือนม่วนครับขันอยู่ต้นนี้แหละครับ ผมมานำเอาเบิ่งตัวนี้ครับ เสียงคือม่วนคือเป็นตะฟังแท้สิเนาะเสียงกลางเต็มคักแท้ เสียงสัดๆเรียกม่วนๆนะครับ แต่มีคารมบ่มีคารมเดียวบ่รู้ครับ มันจองต้นนี้นะครับ ผมก็ใส่ๆลงในนี้แหละครับ ใส่หมองกาวมองมันห่มนะครับบ่หลายใหญ่ความเดียวลงนกแล้วก็ไปลีกันเลยครับผมมันสวายแล้วครับโอเคครับผม ย้ายมาเป็นหมายที่สามครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปติดตามไปพร้อมกันครับจะมีตัวมาสู้มาโตมาเถียงอยู่บ่ครับ หลังจากลงนกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยลักที่สองเสียดายครับบติดครับ นกโนเรียนนกมันโดดครับ มันตีอย่างเดียวเราบ่ได้แบบ โอกาสได้น้อยครับแบบลุ้นเบิ่งครับสามนกหัวเตียดแล้วก็ยาครับ มีตัวมาสู้อยู่มีนกป่าอยู่ครับ อยู่ทางในป่าเรียกก็ก้อก็ก้ออยู่ครับลุ้นไปพร้อมกันครับ จะมีตัวมาสู้อยู่บ่นึกว่าจะมาสู้ครับลุ้นเบิ่งครับจะมีตัวมาโตมาเถียงอยู่ สิได้จับแข้งบายขาอยู่บ่ครับ ลงสองหลักเต็ม เหี่ยวทั้งสองหลักนะครับหลักที่สามเป็นไงมาแล้วครับบินมาแล้วครับ นกป่าบินมาแล้วครับ จัดต้นเฮียงครับ นก บักสิงห์นครคู่เอาอยู่ครับ ที่โตที่เถียงอยู่ครับตัวนี้เสียงกลางนะครับ เดี๋ยวเบิ่งผมอยู่ครับตอน ยังบ่มีปากอยู่ครับ กำลังสงสัยเลียวเบิ่งผมอยู่ สิงห์นครดึงเอายังไงเลยครับ สิลงบ่ขึ้นอะไร ลุ้นครับลุ้น ปินหน้าไปหาบักสิงห์นครนะครับ ยังสิลงอยู่ครับ นกแฮกนกแฮกครับอดได้บ่ โอ้เสียงกลางขึ้นไปใหญ่ครับเถียงแล้วครับ คู่แล้วครับ ลุ้นครับผม มีสิทธิ์ เสียงม่วนครับ เจ้าถิ่นเพิ่นอะไร ก็ได้สี่ห้านาทีครับ นี่เป็นหยังกัด ลงครับลง โอ้ยเป็นหยังกัดอันนี้หมดงามบ่ ตายแล้วหมด นกมันยังอยู่ไกลๆหมดมันยังกัดบาดนี้ตายแล้ว ตอนนั่งผมบ่ได้เบิ่งครับอาจารย์เอ้ย เถียงกันอยู่ครับสิลงบ่ตอนนั้นเนี่ย มาแรกๆคือสิแนวสิลงเร็วแล้วบัดแนวใด คือปิ้นหลังตึกนกไปแล้วแม่นหยังมา โอ้ตัวนั้นตีตะไลมาครับ ตีตะไลมาอีกตัวหนึ่งครับ แนวใดแนวใด ไปทางพุ้นครับ นึกว่าสิมาผีครับ ไปคนละหม่องครับ บักสิงห์นครคู่เอาอยู่ครับ เหมือนจะลงอยู่ครับ อดใจได้บ่ครับ ย่างลงไปลงมาอยู่ครับ ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงไปหาบักสิงห์นครนะครับ ลุ้นครับผมกำลังย่างเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ครับนกป่าครับ ลุ้นครับผม เข้าไปหานกอยู่ย่างเข้าไปแล้ว ย่างเข้าไปแล้ว ย่างเข้าไปแล้ว ถือหรือบ่ถือลุ้นครับผม เสียงมันม่วนเลยนะครับ ลุ้นครับผมเดี๋ยวสู้กล้องครับ ถือครับบ่ถือลุ้นครับ ตีนกอีกแล้ว ตีอีกแล้ว หญ้ายาวครับ โอ้ย ถือตีตลอดเลยมื้อนี้ หญ้ามันยาวอาจารย์ เอาโดนแล้วครับ เรียบร้อยครับผมเสียงกลางครับโอ้โหดขนาดเลยครับตีเอาตีเอา เก๋านาทีครับ เดี๋ยวไปเก็บตัวกันเลยครับ เดี๋ยวจะบูได้ครับ มาอย่างโหดเลยครับผม เดี๋ยวไปเก็บโตเฉลยกันเลยครับผม เสียงกลางมันม่วนเลยครับ หญ้ายาวครับ เทียม จักสิว่าแนวใดคืนมันๆก็ทำงานนี่แหละครับมัน โอ้ยผมว่าสิบ่ลงครับ มีตัวหนึ่งตีตะไลมาหา มาแต่ทางนี้แหละครับ ตีออกมามารวมเข้าต้นนี้ครับ มดกะกัดพอมดบัดนี้ผมมานั่งอยู่เจนั่นครับนะ หมายนี้เคยมาเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ ได้โตที่ลงมาตีมาเมื่อนั้นก็ถือบัก เพชรนครเมื่อนั้นแหละครับเดี๋ยวเอาโตมาเบิ่งกันเลยครับ สิโตงามโตรูปหล่อส่ำใดครับคือหายครับ นี่เดี๋ยวเอาโตมาเบิ่งกันเลยครับนกเฉลยครับติดใส่ครับ นี่ครับผม ได้โตมาแล้วครับ คืนมันๆเขาก็ทำงานเลยนะครับ เต็มคอนะครับเด้อ ตัวนี้เสียงกลางมันม่วนเลยครับนก นะครับ นี่บักสิงห์นครได้ใจนะครับจะตีมันแท้นะครับ ตีขึ้นครับตีขึ้น สุดยอดครับผม วันนี้ก็เล่นสามลัก ลักแรกเอาไปเอาลุ้นบักลิ้วตัน โบมาครับลิ้วตัน ลักสองนกเสียงน้อยลงมา ตีกันครับนกผม ตัวเสียงกลางนั้นลงมาโหลด ไล่กันออกไปแล้วก็โบลงมาอีกนะครับกามากก็เลย เก็บนกครับย้ายหมาย เดี๋ยวมันนับเบิ่งหางครับนกเสลยตัวนี้ บางเทื่อมีอาจารย์สนใจครับ อยากได้ไปเลี้ยงไปเกลือกันครับ นกตัวใหญ่ตัวงามเลยครับเด้อ นกก็ได้ เบิ่งครับนกเฉลยตัวนี้ โหดนะครับมาฮอดบ่ได้ว่าอีลาคายลมตีอย่างเดียวครับ บักสิงห์นครโอ้ยถือตีตลอดกาล <laughs> สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเส้นครับ บัวดากจะเป็นดากเหลืองๆเลยครับนกตัวนี้เด้อ ดากออกสีเหลืองเลยแหละครับบ่ได้แม่นตอบแดดตอบหยังนะครับ โทนสีเหลืองครับ เป็นลักษณะนกที่ งามครับนกเป็นนก สีในใดแล้วเนาะบัดนี้สีเทาๆงามๆเลยครับ ตาแดงนะครับนกตัวนี้เด้อ เป็นตาแดง เดี๋ยวเข้าห่มสักหน่อยก่อนครับ ตีกระจายเลย เพชรนคร ได้เบิ่งนกคักๆให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ได้เบิ่งกันคักๆนก เบิ่งลายเม็ดคอครับ ลายเม็ดคองามครับเลี้ยกโอ้เลี้ยกดีครับอยู่ต้นไม้ครับเสียง กลาง ม้วนๆเลยแหละครับ เข่งกระโตกเข่งเตกอยู่บ่ เตกอยู่ เตกอยู่ข้างละเกตครับเข่งก็ได้ เป็นเข่งใหญ่นะครับเด้อ นกเข่งใหญ่ นี่ครับเข่งใหญ่ตีนใหญ่ครับตัวผู้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม วัวตะลอยนะครับล้านนั่นแหละตัวนี้ โอ้ย โหดครับตัวนี้ ผมมาตีย่างมาฟาดเอาฟาดเอาโอ้ยปาดนกผมผูกให้ตี บักสิงห์นครตะวันรับอย่างเดียวเหมือน ตั้งแต่มื้อนั้นก็ถือตีมามื้อนี้ก็ถือตีมื้อนั้นก็ลงตีสองตัว อยู่พุ่นกับโบได้ครับ ตื่นบวงจนลิ้นก็ตีกันจนออกไปเพราะไผเพราะมันครับ มื้อนี้ก็หมานมาหนึ่งเต็มครับผมเล่นสามลักลักที่สามยังได้ตัวครับ ลักที่สองบ่ได้ครับ ผู้ใดออกต่อนกต่อหนูนี่ก็ขอให้โชคให้หมานเด้ออาจารย์เด้อได้นกตัวดีๆมาเลี้ยงมาเกือกันทุกผู้ทุกท่านครับ สำหรับผมวันนี้ก็ได้ตัวเสียงดีๆมาตัวหนึ่งครับตัว มาหาก่อนนะก็ มาโตอยู่ครับ พอดีเหลวมาครับอันนี้ผมเอาเพชรนครมาเหลวครับกามาผมกับพร้าวเก็บเลยครับ เพราะว่าไม้นี้มีไม้มันเป็นเหลวอยู่ตัวหนึ่งครับ เหลวตัวใหญ่ๆนะครับ เขาฮ้องหุงบ้านผมหุงน้อยครับ นี่ครับผมวันนี้ก็ ผมอีตากะตอนกเขาใหญ่ก็ได้อำลาพาจากพี่จากน้องจากอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านไว้ณที่นี้ครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็จะได้ออกมาหาโตนกโตหนูหานกตัวดีๆมาให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ได้เลือกได้เลี้ยงกัน ทุกผู้ทุกท่านครับ สำหรับมื้อนี้ก็หมานครับผม ถ้าบุค่าบวงนี่ไปแล้วครับ <laughs> ยังดียังไม่ทันได้เกะครับ มันดินครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้หมานครับผม